สวัสดีครับ พวกเราจะมานำเสนอคำตอบแบบการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก ในวิชากฎหมายลักษณะพยาน ไปรับชมได้เลยครับ
ข้อหนึ่ง นายดำกู้ยืมเงินนายแดง ห้าแสนบาท เมื่อถึงกำหนดชำระหนี้ นายแดงทวงถามให้ชำระหนี้ นายดำอ้างว่าเงินดังกล่าวคืนให้แก่นายแดงหมดแล้ว คำถามกไก่ นักศึกษาเห็นว่าพยานหลักฐานที่จำเป็นสำหรับฝ่ายนายแดง ผู้ให้กู้ ควรมีอะไรบ้างที่จะนำมาใช้เพื่อดำเนินคดีแพ่งกับนายดำ ผู้กู้ ให้ได้เงินคืนมา ตอบ กไก่ พยานหลักฐานสำหรับนายแดงผู้ให้กู้ เพื่อใช้ในการดำเนินคดีแพ่งต่อนายดำผู้กู้ นายแดงต้องพิสูจน์ว่ามีการกู้ยืมเกิดขึ้นจริง และนายดำยังไม่ได้ชำระคืน มาตรา หกร้อยห้าสิบสาม วรรคสอง แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ถ้าจำนวนเงินกู้เกิน สองพัน บาท จะฟ้องร้องให้บังคับคดีไม่ได้ เว้นแต่จะมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ยืม หนึ่ง พยานเอกสาร สัญญากู้ยืมเงิน ที่มีลายมือชื่อนายดำตามมาตรา หกร้อยห้าสิบสาม หลักฐานการส่งมอบเงินกู้ให้แก่นายดำ เช่น สลิปการโอนเงิน ใบรับเงิน หรือใบลงชื่อรับเงิน ตามมาตรา หกร้อยห้าสิบสี่ วรรคหนึ่ง เพื่อพิสูจน์ว่านายแดงได้ส่งมอบเงินให้นายดำจริง สอง พยานบุคคล บุคคลที่เห็นการเซ็นสัญญา หรืออยู่ในเหตุการณ์มอบเงิน เจ้าหน้าที่ธนาคารที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงิน เพื่อยืนยัน การกู้เกิดขึ้นจริง และส่งมอบเงินจริง มาตรา หกร้อยห้าสิบสาม สาม พยานแวดล้อมต่างๆ ข้อความในมือถือ ข้อความยอมรับของนายดำ หรือพฤติการยอมรับการเป็นหนี้ มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสิบสี่ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
คำถาม ขอไข่ นักศึกษาเห็นว่าพยานหลักฐานที่จำเป็นสำหรับนายดำผู้กู้ควรมีอะไรบ้าง ที่จะนำมาใช้เพื่อต่อสู้คดีแพ่งกับนายแดงผู้ให้กู้ตามคำถาม กอไก่ ดังกล่าว ตอบ พยานหลักฐานที่จำเป็นสำหรับนายดำ นายดำต้องพิสูจน์ว่าได้คืนเงินหมดแล้ว หรือพิสูจน์ว่าหนี้ได้ระงับสิ้นไปแล้ว ตามมาตรา สามร้อยสี่สิบ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ วางหลักว่าหนี้ระงับสิ้นไปเพราะได้ชำระหนี้ หรือเพราะเหตุอื่นตามกฎหมายบัญญัติ หนึ่ง พยานเอกสาร สลิปโอนเงินกลับให้นายแดง ใบเสร็จรับเงิน หรือหนังสือรับรองว่าได้รับเงินครบ เพื่อใช้พิสูจน์ชำระหนี้ ตามมาตรา สามร้อยสามสิบแปด และมาตรา สามร้อยสี่สิบ หลักฐานการยกหนี้ เช่น คำพูดหรือหลักฐานที่บ่งบอกว่าไม่ต้องคืนแล้ว ถือเป็นการปลดหนี้ ตามมาตรา สามร้อยสี่สิบ และมาตรา สามร้อยสี่สิบ วรรคสอง หรืออาจตีความเป็นการให้เปล่า ตามมาตรา ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สอง พยานบุคคล ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ชำระเงิน ผู้ที่นายแดงกล่าวยอมรับว่าได้รับเงินคืนแล้ว สาม พยานแวดล้อม ข้อความสนทนา หลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ที่แสดงว่านายแดงยอมรับว่าได้รับเงินคืนแล้ว พฤติการณ์หลังครบกำหนดที่นายแดงไม่ทวงถาม การวินิจฉัยตามประมวลวิธีพิจารณาแพ่งมาตรา เก้าสิบสี่
ข้อ สอง นายชมลักขโมยไก่ในเล้าไก่ของนายชิดไปจำนวนสองตัว ดังนี้ กไก่ นักศึกษาเห็นว่าพยานหลักฐานที่จำเป็นสำหรับฝ่ายนายชิดเจ้าของไก่ควรมีอะไรบ้าง ที่จะนำมาใช้ดำเนินคดีอาญาต่อนายชมให้ได้รับโทษทางอาญา ตอบ พยานหลักฐานที่จำเป็นสำหรับฝ่ายนายชิดเจ้าของไก่ เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสามสี่ จากโจทก์ นายชมลักขโมยไก่ในเล้าของนายชิด ซึ่งเป็นการกระทำโดยเจตนา โดยนายชิดไม่ยินยอม พยานหลักฐานที่นายชิดควรมีเพื่อพิสูจน์ว่านายชมลักขโมยจริง หนึ่ง พยานวัตถุ ได้แก่ กล้องวงจรปิดบริเวณเล้าไก่ ถ้ามี ไก่ที่พบอยู่ในครอบครองของนายชม และร่องรอยการงัดแงะบริเวณเล้าไก่ สอง พยานบุคคล พยานที่เห็นเหตุการณ์ หรือบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ที่นายชมครอบครองไก่ของนายชิดในเวลาต่อมา สาม พยานเอกสารหรือว่าพยานแวดล้อม ได้แก่ภาพถ่ายไก่ที่หาย เพื่อเป็นพิสูจน์การเป็นเจ้าของ บันทึกจากการแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ รายงานการตรวจสอบที่เกิดเหตุของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สี่ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ได้แก่ ลายนิ้วมือ รอยเท้าบริเวณที่เกิดเหตุ ดี เอ็น เอ หรือรอยนิ้วมือบริเวณที่เกิดเหตุ ดังนั้น นายชิดจะต้องนำพยานหลักฐานมาพิสูจน์ให้ศาลเชื่อโดยปราศจากข้อสงสัยอันสมควรตามปวิอาญามาตรา สองสองหก
คำถามข้อสองขอไข่นะครับนักศึกษาเห็นว่าหากนายชมปฏิเสธว่าไม่ได้ลักขโมยไก่ในเล้าของนายชิดเจ้าของไก่พยานหลักฐานที่จะเป็นสำหรับฝ่ายนายชมนะครับควรมีอะไรบ้างที่จะนำมาใช้ต่อสู้คดีอาญากับนายชิดตามกอไก่ดังกล่าวนะครับ ตอบนะครับกรณีของนายชมนะครับในคดีอาญาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราสองสองเจ็ดนายชมไม่ต้องพิสูจน์ตนเองว่าบริสุทธิ์นะครับเพราะมีกฎหมายคุ้มครองหลักการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ส่วนพยานหลักฐานที่นายชมควรนำมาใช้ต่อสู้ในคดีอาญานะครับหนึ่งพยานบุคคลนะครับพยานยืนยันว่าในขณะเกิดเหตุนายชมอยู่ที่อื่นนะครับพยานที่ยืนยันความขัดแย้งระหว่างนายชิดกับนายชมสองนะครับพยานเอกสารพยานวัตถุภาพจากกล้องวงจรปิดในที่อื่นที่แสดงตำแหน่งของนายชมในเวลาที่เกิดเหตุนะครับ หลักฐานการซื้อครอบครองไก่ของตนเองโดยสุจริตนะครับ สาม พยานแวดล้อมหลักฐานแสดงว่านายชมมีไก่เลี้ยงของตนเองอยู่แล้วไม่มีเหตุจูงใจในการขโมยไก่ของนายชิดครับ
ก็จบไปแล้วนะครับ กับการนำเสนอคำตอบแบบการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกของพวกเรากลุ่มที่สี่ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ